สวัสดีครับผม พามายามลอบดักปลานะครับผม ซุกไว้ตื้นๆนะครับฝนตก เดี๋ยวดูพี่น้อง นี่ครับวาง กั้นเราครับผมตื้นๆเดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้ก็ต้นกล้วยนะครับพี่น้อง เฮ้ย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 เห็นดำๆแล้วพี่น้อง ตื้นๆแต่ก็ได้ผลนะ เอา เอ้ย สามแต้ม น้ำขึ้นนะครับผม นี่ครับ จะไม่มีที่ใส่แล้วนะครับผม เอา เอา นี่พี่น้อง สามแต้ม เออ นึกว่าไม่มีตัว นี่ ตัวสวยๆเลยพี่น้อง นะครับ ปลาธรรมชาตินะครับผม ปลานิล ปวดเข่านะครับผม นั่งยองๆแล้วปวดเข่าพี่น้องเอ้า นี่ สวยงาม นี่ครับผม สวยๆโอ้โห ชอบมากเลยใส่ลอบ นะครับ นี่พี่น้อง เออ นี่ครับผมใส่งามๆเอา สามแต้มพี่น้องหมานหมาน เอา โยพี่น้องปวด ปวดขานะครับผม ก็ นี่นะครับหาอยู่หากินนะครับผม ตามวิถีชีพนะครับ อุ๊ชิตับก็ชอบหาปลานะครับชอบใส่เบ็ดชอบใส่ลอบชอบหว่านแหนะครับผม อ่ะก็พอได้กินพอได้ ประหยัดนะครับผมเราได้ปลาก็ ประหยัดลดต้นทุนเนาะพี่น้อง นะครับ ไม่ต้องซื้อ กับข้องกับข้าวนะครับ นี่แหละนะครับวิถี ชีพหาอยู่หากินนะครับ ถ้าใครเกิดมาแล้วมีวิถีชีพแบบนี้ติดตัวนะครับถือว่า คนคนคนนั้นนะครับ โชคดีนะครับผม นะครับผมก็ ใส่ลอบนะครับผม ศึกษาเองนะครับผมผมดูจาก เอ่อ YouTube นะครับดูจากเพจนะครับผม ทั้ง YouTube ทั้งเพจ แล้วก็มาฝึกฝนนะครับผมมา ฝึกฝนเองมาลองผิดลองถูกนะครับสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับว่า ทำลอบแบบไหนนะครับปลามันจะไม่ระแวงนะปลาจะเข้าดีโอเคครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่เดิมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม